เอาละครับท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่าเป็นข่าวตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตลอดเสาร์อาทิตย์นี้เลย อยากจะบอกว่าข่าวประมาณว่าคุณธัญญากับคุณเป๊กทะเลาะกันอีกแล้ว
ครับ
โดยมีการตั้งอินสตาแกรมชื่อว่าแอนตี้ดีนนะฮะเข้ามาคอมเมนต์ส่งข่าวคุณธัญญาเหมือนแบบว่าเฮ้ยตอนนี้พี่เป๊กไปกิ๊กอยู่กับใครอะไรก็แล้วแต่
อ้าว
นะฮะในอินสตาแกรมแอนตี้ดีนเนี่ยพยายามโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความบรรยายต่างๆเนี่ยที่อ้างเกี่ยวข้องกับคุณสามีของคุณธัญญา
ครับ
ก็เหมือนนักข่าวทุกสำนักก็เลยบอกเฮ้ยเอายังไงคุณธัญญากับคุณเป๊กเนี่ยมีปัญหากันอีกแล้วเราอยากจะบอกคุณเป๊กคุณธัญญาเนี่ยเขาไปอเมริกาก่อนสงกรานต์ซะอีก
ใช่ แล้วเขาจะกลับมาอีกทีก็คือสุดสัปดาห์เอาวันจันทร์อย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
ดังนั้นธัญญาบอกว่าวันจันทร์จะมาเคลียร์ทุกเรื่องในตื่นมาคุย ดังนั้นใครที่อยากจะได้คำตอบก็เปิดมาดูเราในเช้าวันจันทร์ละกันแต่
แต่วันนี้เรามีคลิปสักหน่อยฮะจากคุณธัญญาเขาส่งมาว่าไงบ้างอ่ะเราไปฟังกันดู
ทิ้งท้ายด้วยคลิปไหมครับทิ้งท้ายด้วยคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวตื่นมาคุยทุกคนนะคะ คิดถึงคิดถึงทุกคนเลย ตอนนี้มีลูกลิงหนึ่งตัวซึ่งง่วงนอนมากเกาะอยู่ไม่ยอมปล่อยเลยนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้แท้กับลียาอยู่ที่อเมริกา ซึ่งตัวอยู่นี่แต่ว่าที่เมืองไทยมีข่าวอะไรก็ไม่รู้อยากรู้กันใช่ไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยววันจันทร์ที่ สิบแปดที่จะกลับไปตอบทุกคำถามเลยนะ เตรียมคำถามมาให้ดีละกัน คิดถึงพิธีกรทุกคนเลยนะ คิดถึง แล้วเจอกัน
ตื่นมาคุย